สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาพูดถึงเรื่องคดีแอมไซยาไนด์ เมื่อคืนติดตามข่าวทั้งคืนนะฮะดูสถานีโทรทัศน์หลายช่องก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องคดี ของแอมไซยาไนด์ นะครับซึ่งคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานยืนยันชัดเจนนะครับว่าใครเป็นคนฆ่า แต่พนักงานสอบสวนและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็ได้พยายามสืบสวนสอบสวนนะครับเพื่อหาพยานหลักฐานอย่างอื่นมาทดแทนประจักษ์พยานนะครับเมื่อคืนนี้ผมดูข่าวแล้วนะครับนะจนถึงตอนเช้าเนี่ยก็ต้องชื่นชมการทำงานตำรวจที่สามารถจะไปหาพยานหลักฐานอื่นมาแทนประจักษ์พยาน เกี่ยวกับเรื่องการวางยาพิษหรือวางสารพิษนะเพื่อ หวังผลทางทรัพย์สินนะของผู้ตายจำนวนหลายคนเนี่ยนะครับอย่างคดีของ คุณก้อยที่เสียชีวิตเนี่ย ล่าสุดนะครับพบว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย ได้พยานหลักฐานเชื่อมโยงว่าไซยาไนด์นี้น่าจะเป็นของผู้ต้องหาซื้อมาจากไหน แล้วก็มีร่องรอยไซยาไนด์อยู่ในรถในบ้านมีขวดมีพยานแวดล้อม นะเพื่อเชื่อมโยงว่าสารพิษในร่างกายของผู้ตายนั้น <coughs> มาจาก ผู้ต้องหาในคดีนี้ นะครับถ้าพนักงานสอบสวนสามารถได้พยานวัตถุ นะพยานนิติวิทยาศาสตร์ พยานเอกสาร นะครับและพยานบุคคลซึ่งเป็นพยานแวดล้อมใกล้ชิดกับเหตุการณ์ต่างๆรวบรวมกันถึง สารพิษ ในศพนะครับก็สามารถจะปิดช่องว่างได้ถ้าปิดช่องว่างทุกอย่างได้ ผมเชื่อว่าสามารถจะเอาผิด คนร้ายในคดีนี้ได้ นะครับส่วนคนร้ายในคดีนี้จะเป็นใครนั้นก็ต้องรอศาลตัดสินในชั้นนี้ก็ถือว่า นะแอมไซยาไนด์ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจนะครับในการค้นหาความจริง นะครับถ้าพยานหลักฐานมัดแน่นแล้ว นะผมยังมีความเชื่อว่าผู้ต้องหาในคดีนี้อาจจะเปลี่ยนใจรับสารภาพก็ได้ นะในชั้นนี้ก็ปฏิเสธไปก่อน นะดูว่าตำรวจมีพยานหลักฐานอะไรบ้างถ้าดูพยานหลักฐานแน่น ผมว่า แอมไซยาไนด์ก็อาจเปลี่ยนใจรับสารภาพได้แต่ถึงตอนนั้นแล้วเปลี่ยนใจรับสารภาพ <coughs> ก็คงไม่เกิดประโยชน์ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจำนนต่อหลักฐานปล่อยให้ตำรวจทำงานจนเหนื่อยแทนที่จะรับสารภาพก็จบกลับไม่ยอมรับสารภาพ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงแอมและทนายความนะครับว่าถ้าพยานหลักฐานมัดแน่นชัดเจนดิ้นไม่หลุดไม่มีทางสู้ไม่มีช่องว่างของคดีในการที่จะหลุดคดีไปได้เนี่ย นะผมว่าถ้าสมมุติว่าคดีไปไม่ไหวเราก็ควรเปลี่ยนใจรับสารภาพ นะเพราะคดีนี้เนี่ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริง มีการฆ่าคนตายตั้ง10กว่าคนเนี่ย13คนหรือไงนะถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากอำมหิตผิดมนุษย์มนา นะไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเป็นภัยสังคมอย่างร้ายแรงสมมุติเป็นเรื่องจริงนะ คงไม่มีความผิด ผมเชื่อว่าถึงเวลาขึ้นศาลแล้วเนี่ยเหตุในการปราณีจะลดโทษอาจจะไม่มีนะเพราะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก นะฮะและข้อหาที่พนักงานสอบสวนแจ้งเนี่ยก็คือ ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งมีโทษประหารชีวิตสถานเดียว ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ นะคดีนี้